อ่าฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหล ไมโครโฟนแล้วเนาะ น่าจะได้ยิน โอเค คือจะบอกว่าวันนี้ หมอกจะมาสอนพิมพ์โค้ด เป็นหนึ่งในคลิปไม่กี่คลิปที่จะมีสาระ เอาจริงหมอกเพิ่งรู้ว่า ตรงนี้มันเปลี่ยนชิกิงามิได้ด้วย เอาจริงเพิ่งรู้นะ เออ ช่างมันเถอะ นะ เข้าเรื่องอะไรดีกว่า เริ่มสอนพิมพ์โค้ดกันเลย อันนี้ไว้ที่อื่นนะ โอเค Channel สิบห้า มีคนไหม คิดว่าอาจจะมี Panel จะได้ไม่มีคนเนาะ โอเค อย่างแรกเราต้องเป็นภาษาอังกฤษเนาะ ยกตัวอย่างอะไรดี C สี่หนึ่งเจ็ด A หกเจ็ด แล้วก็เราจะพิมพ์ว่าอะไรดี มกคุณ ชาร์ป อ่ะ ได้ละ อันนี้ก็ได้ มา มันจะได้สีนี้ถูกปะ ถ้าอยากแกล้งเพื่อนก็ แต่คิดว่าส่วนใหญ่น่าจะรู้แหละ ไม่ใช่ ผิด <laughs> C สี่หนึ่งเจ็ด A หกเจ็ด มกคุณ แล้วต่อไปต้องเป็นสีดำใช่ปะอืม สีดำโค้ดเป็น C สองเจ็ดสอง สี่สองศูนย์ มันก็จะได้แบบนี้ ไปพิมพ์ในกิลได้ โอเค ทีนี้ วิธีการเล่นโค้ดนะ เล่นโค้ดกันสนุกมากละ แต่วิธีการพิมพ์ก็ยาวอยู่ โค้ดแรก น่าจะถูกนะ จริงๆแล้วอะ โค้ดแรก เออ มันมาจากคนคนหนึ่งในเกม ในกิลเราอะ เขาบอกว่าพิมพ์โค้ดสียังไงนะ แล้วเราเพิ่งคิดขึ้นมาได้ว่า เออ เราเก็บเอาไว้นี่นา อ่ะ โค้ดอันนี้ สีแดงนะ ไม่ใช่ว่ะ พิมพ์ผิดแน่เลย อาจจะจดผิด D E F นี่สี หนึ่ง สอง สาม สี่ พิมพ์โค้ดพิมพ์แม่นๆ อ้าว จบแล้ว สีแดงไม่ได้ละ แล้วเราจดผิดช่างสีแดงมัน C สี่หนึ่งเจ็ด A หกเจ็ด อันนี้สี สีคลี สีเขียว เอาไว้แบบ เอาไว้แกล้งเนี่ย ตอนตีบอสตอนอะไรอย่างนี้ นะ มันมีไหม ไม่มี มันไม่มีตัวอย่างให้เลยวันนี้ เสียใจ โอเค แล้วก็อันนี้อาจจะไม่เห็น มันเป็นโค้ดเอาไว้กับสีเดิม ของสีดำ C สองเจ็ดสอง สี่สองสองศูนย์ เป็นสีดำ เอาไว้กลับเพราะว่าไม่งั้นเราจะพิมพ์กันเนาะ จะแกล้งมันจะไม่ได้ ต่อไปเป็น C F F F นะ เป็น O O เนาะ สีเหลือง ไม่ใช่ว่ะ แปลว่าโค้ดบางอันใช้ไม่ได้ ต้องลองดู เพราะว่าบางอันอาจจะเป็น เนี่ย อุ๊ย อันนี้มันสีแดงนี่หว่า ตัว R มันคือ red ไม่ใช่ orange เพราะว่าตอนเราจดเราจดไม่ดี โอเค แล้วก็ตัว G สีเขียว เขียวนีออน ถูกป่ะ เขียนนีออนถูกป่ะ แสบตามาก แล้วมันก็จะไม่เห็นด้วย แล้วก็ตรง B จะเป็นสีฟ้า ไม่ใช่ purple มันต้องเป็นสีฟ้าดิ แปลว่าโค้ดอันนี้กับโค้ดในเซิร์ฟไทยอาจจะไม่เหมือนกัน หรือไม่ก็เราจดผิด แล้วไปพิมพ์จบแล้ว แล้วขึ้นต้นด้วยตัว B มันจะเป็นสีม่วงไปได้ยังไงอะ อันนี้วิธีการพิมพ์ แล้วก็ลองอีกสองโค้ดที่เราเคยจดไว้ อันนี้สีอะไรวะ ไม่ได้ไม่ได้ อู้อันนี้ได้ โอเค ก็เดี๋ยวจดโค้ดเลย แต่มันก็จะขึ้นโค้ดใช่ไหมมันจะขึ้นสีเนาะ มันไม่ได้ อันแรก C สี่หนึ่งเจ็ด A หกเจ็ด เนาะ ทวนใหม่เลยแล้วกัน สีเขียว ต้องใช้อันเนี้ยนะ ต่อไป C สองเจ็ดสอง สี่สองศูนย์ สีดำ แคปดีๆ ตอนที่แคป ตัว R สีแดง นี่คือโค้ดทั้งหมดที่ใช้ได้เนาะ ที่เราเคยเห็น ใครมีเพิ่มก็บอกกันมาเลย เท่านี้แหละ ที่ได้ อ๋อ แล้วก็สุดท้ายถูกปะ C F F ศูนย์ศูนย์ F F มันคือ pink หรือมันคือ purple อะไม่รู้เหมือนกัน อืม วิธีการพิมพ์ ก็ผ่านไปหกนาที สอนพิมพ์โค้ด คิดว่าน่าจะจำได้กัน ไม่อยากไปแกล้งในกิลเลยเดี๋ยว เดี๋ยวโดนเตะจริง เพราะว่าบางคนมันชอบแกล้ง และ เท่านี้แหละ อ้อ ไหนๆก็ทำทั้งทีละ มาดูหน่อยละกัน ไม่รู้ว่าจะตีเสร็จหรือยังนะ โอเค มาถึงเลนแล้ว พอเราตีอย่าไปตีตัวนอกเส้นทาง ตอนแรกๆเราก็กดมั่วแหละ แย่เหมือนกัน อ่าฮะ อุ๊ย ยังอีกไกลเลยอะ ของเราไม่พอตีแล้ว เท่านี้แหละ วันนี้มาสอนเขียนโค้ด สนุกดีเหมือนกัน มาอวดชิกิงามิให้ดูก่อน มันก็เยอะนะ คือเราไม่รู้ว่าเราจะทำตัวอะไรต่อแล้วอะ คิดว่าอาจจะทำทามาโงะอีกสักตัวหนึ่ง เนี่ย ยังไม่มีเลย ทำโอนิไว้เยอะมาก เราไม่ได้อวยตัวอื่นเลย กะว่าจะทำชินต่อมั้ง เนี่ย จะทำไว้สักสี่ตัว เอาไว้แบบคำไมเร่งแล้วก็ชินตีตีตี น่าจะตายอยู่แหละ ก็ใครลองแล้วก็เอาเลย เคยเจอใน พี วี พี เซิร์ฟไทย อันนั้นแพ้ยับเลยอะ อืม ก็ลองดูนั่นแหละ พอแล้ว ไม่มีกิจกรรมอะไรเพิ่มเติมแล้วเนาะ เดี๋ยวไปหาเพื่อนฟาร์มด้วย โอ้ ไม่นะ ไม่มีเลย แต่เราก็มีดารุมะเยอะอยู่แล้ว ไม่ได้อะไรขนาดนั้น อือหือ คิดว่าจะได้แหละ แต่ว่า มันจะได้สกิ สกิลดารุมะแทนนะ เพราะเนี่ย เรามีอันนี้อยู่แล้วไง ที่เหลือก็ไม่มีอ่ะ แต่อันนี้ถ้าใครจำได้ว่าเคยลง เคยลงอยู่อะ เออ โอเค ถ้างั้นก็เท่านี้พอแหละเนาะ บ๊ายบาย